สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ วันนี้เพนก็จะชวนมาปิ้งกล้วยกันค่ะ วันนี้เราก็จะปิ้งกล้วยหักมุกค่ะ มีความหวานหอมและอร่อยมากเลยค่ะ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆ วิธีการเลือกกล้วยมาให้ดูด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เพนก็จะมาบอกวิธีการเลือกกล้วยเลือกยังไง เวลาเราเอาไปปิ้งแล้ว รสชาติของเขาดีอร่อยหวาน และก็มีความหอมค่ะ เราก็จะเลือกกล้วยที่เป็นกล้วยแก่ๆจัดๆแบบนี้เลยค่ะ และกล้วยที่สุกงอมเท่านั้นนะคะ เวลาเรานำไปปิ้งรสชาติก็จะหวานหอมอร่อยมากเลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ เราก็จะนำกล้วยมาเด็ดออกแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะแกะออกแบบนี้เลยค่ะ แกะออกให้เป็นลูกๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราเอากล้วยที่ยังไม่สุกงอมรสชาติของเขาจะฝาดไม่อร่อยค่ะ ค่ะ เราจะเอาออกแบบนี้เลยค่ะ พอเราแกะกล้วยออกจากหวีแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำมีดมากรีดเลยค่ะ พอเรากรีดกล้วยเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำกล้วยของเราไปปิ้งเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาปิ้งเตาถ่านกันเลยค่ะ เวลาเราปิ้งเตาถ่านกล้วยของเราก็จะมีความหอมมากเลยค่ะ ถ้าท่านใดไม่มีเตาถ่านเราก็สามารถใช้เตาอบลมร้อนหรือว่าหม้ออบลมร้อนได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ปิ้งกล้วยมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ สังเกตดูกล้วยของเราก็จะแง้มๆออกแบบนี้ค่ะ พอเขาแง้มออกแบบนี้เสร็จค่ะ เราก็จะกลับด้านค่ะ ตอนนี้ยังไม่สุกนะคะ เราก็จะกลับด้านแบบนี้บ่อยๆค่ะ เราจะปิ้งให้เปลือกดำเลยค่ะ ตอนนี้กล้วยของเราก็สุกแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ออกจากเตาแบบนี้เลยค่ะ อันไหนที่ยังไม่สุกเราก็จะปิ้งต่อไปแบบนี้ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้กล้วยปิ้งหอมๆอร่อยๆไว้กินแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เพนก็มาทำกล้วยปิ้ง กล้วยหักมุกปิ้งค่ะ บอกวิธีการเลือกกล้วยเลือกยังไง ให้มีความหวานและอร่อยไม่ฝาดค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ